เก็บความทรงจำไว้ใน YouTube สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับพาทุกคนนะครับมาอยู่ที่วัดหลวงพี่แซมนะครับทุกคนแล้วก็ตอนนี้นะครับเราเข้ามาที่ถ้ำลอดโภคทรัพย์นะครับทุกคนนี่นะครับเข้ามาข้างหน้าของถ้ำลอดข้างในของถ้ำลอดนะครับเราก็จะเจอปู่โสมเฝ้าทรัพย์นะครับทุกคนเราจะมาขอทรัพย์ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่ของปู่โสมกันนะครับทุกคนแล้วต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปในถ้ำลอดนะครับในถ้ำลอดนี้นะครับก็จะมีองค์พญานาคราชที่สวยงามมากๆเลยนะครับทุกคน นี่นะครับจะเห็นว่าจะมีคนนะครับมาเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นพานบายสีพญานาคนะครับที่ไว้ใส่ลูกแก้วพญานาคนะครับถ้าใครอยากบูชาหรืออยากอขอพรองค์พญานาคนะครับก็สามารถที่จะเนี่ยครับบูชา แก้วพญานาคได้นะครับไปขอพรนะครับผมแล้วก็ตรงที่เราจะขอพรนะครับก็จะเป็นตรงนี้เลยนะครับทุกคน เป็นรูปปั้นพญานาคที่สวยงามมากๆแล้วก็งดงามมากๆอีกที่หนึ่งเลยนะครับทุกคนอยากจะบอกว่าสวยงามจริงๆนะครับผมนี่ข้างในนี่คือสงบแบบ เย็นสบายมากๆในถ้ำลอดนี้นะครับผมตรงนี้นะครับก็จะเป็นตรงที่คนจะมาขอพรองค์พญานาคราชใครที่นับถือพญานาคอยู่แล้วนะครับก็มาขอพรกันได้นะครับดูสิครับผมมีเยอะแยะมากมายเลยนะครับสวยงามจริงๆนะครับทุกคน อันนี้นะครับผมก็ถ่ายอีกมุมหนึ่งให้กับทุกคนได้ชมนะครับมุมใกล้ๆกันตอนนี้คือคนไม่ค่อยมีนะครับผม ซึ่งเขาเปิดไฟแล้วก็จัดได้สวยงามมากๆเวลาเราขอพรลูกแก้วนะครับเราจะเอาลูกแก้วลงไปที่ในน้ำนี่เลยนะครับทุกคน นี่นะครับผมเห็นไหมก็จะเห็นว่ามีคนมาขอพรแล้วก็จะเอาลูกแก้วนะครับโยนลงไปในน้ำเลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็น พญานาคห้าเศียรนะครับทุกคนซึ่ง เป็นพญานาคที่งดงามแล้วก็สวยงามมากๆเลยนะครับวัดหลวงพี่แซมนะครับอยู่ที่จังหวัดชลบุรีนะครับทุกคน ใครอยากไปดูอยากไปชมก็เข้าไปดูไปชมได้นะครับ นี่นะครับสวยงามมากๆเลยนะครับทุกคนเห็นไหม ตรงนี้นะครับก็จะมี ครูบาอาจารย์ที่ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับผมเราก็เอา หุ่นขี้ผึ้งของท่านมาประดิษฐานนะครับกราบไหว้ขอพรส่วนด้านนอกนะครับก็จะมีนี่นะครับผม องค์พระปฏิมาที่สวยงามมากๆอีกองค์หนึ่งนะครับอยู่บริเวณด้านนอกนะครับผม ซึ่งถัดไปนะครับตรงหอศาลาด้านหลังที่เราเห็นนี้นะครับก็จะมีองค์พระปฏิมาที่งดงามอีกองค์หนึ่งเหมือนกันนะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับเดินเข้าไปชมบริเวณด้านในนะครับผมหลังจากที่เราขอพรตรงนี้เสร็จแล้วนะครับผม นี่นะครับจะสังเกตได้ว่าทางวัดยังสร้างไม่เสร็จดีนะครับแต่ว่าคนเข้ามาขอพรมาไหว้พระเยอะมากๆเลยนะครับทุกคน และองค์พระปฏิมาตรงนี้ก็คือศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับ เท่าที่รู้มานะครับทุกคน ใครที่ขอพรอะไรเงี้ยก็จะสำเร็จนะครับ ผมตรงนี้ก็คือดีมากๆเลย ก็อย่าลืมนะครับที่วัดหลวงพี่แซมจังหวัดชลบุรีนะครับ มาเที่ยวมาชมกันได้ เดี๋ยวหลังจากนี้ผมจะพาไปดูอาสมของ อ่า ของหลวงปู่สวงกันนะครับ ทุกคนนี่นะครับ หลวงปู่สวงก็ก็ใครทุกคนก็รู้จักเนาะส่วนส่วนมากก็จะรู้จักว่าท่านคือเทวดาเดินดินนะครับ เป็นพระอาจารย์พระเกจิที่ดังมากๆนะครับของประเทศไทยเรานะครับ ผมก็ใครอยากจะมาขอพรหลวงปู่สวงก็มาที่นี่ได้เลยนะครับ ผมที่นี่มีที่ให้ไหว้พระขอพรอะไรมากมายเยอะแยะเลยนะครับ ผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม